สวัสดีครับ วันนี้ผมนั้นจะมาเสนอเรื่อง การจำนำในส่วนของบทเบ็ดเสร็จทั่วไปเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูความหมายของคำว่าจำนำก่อนนะครับ จำคำว่าจำนำนั้นเป็นการประกันหนี้ด้วยทรัพย์รูปแบบหนึ่ง ในทำนองอย่างการจำนอง โดยมาตรา เจ็ดสี่เจ็ด ได้ให้ความหมายของจำนำไว้ว่า อันว่าจำนำนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้จำนำ ได้ทำการส่งมอบสังหาริมทรัพย์ สิ่งหนึ่งให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนำ เพื่อเป็นการประกันการชำระหนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูองค์ประกอบของสัญญาจำนำนะครับ ก็คือต้องมีหนี้ประธานระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ ต่อมาก็คือผู้จำนำจะต้องส่งมอบทรัพย์ที่จำนำให้แก่ผู้รับจำนำเพื่อประกันการชำระหนี้ ต่อมาก็คือทรัพย์ที่จำนำจะต้องเป็นสังหาริมทรัพย์ และผู้จำนำจะต้องเป็นเจ้าของทรัพย์ที่จำนำ และสุดท้ายผลของสัญญาจำนำครับ ซึ่งต่อมานะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า ความแตกต่างระหว่างสัญญาจำนำกับสัญญาจำนองนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาดูข้อแรกเลยนะครับ ก็คือตัวทรัพย์ที่นำมาใช้เป็นหลักประกันในการชำระหนี้ ในส่วนของจำนำทรัพย์ที่จะนำมาเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ได้นั้น จะต้องเป็นสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ในขณะที่จำนองนั้น ทรัพย์ที่จำนองอาจเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ก็ได้ โดยหากเป็นสังหาริมทรัพย์ต้องเป็นสังหาริมทรัพย์ที่กฎหมายกำหนดให้จำนองได้ คือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเช่นช้างม้า สองนะครับ การนำทรัพย์เข้าผูกพัน จำนำนั้น การนำทรัพย์เข้าผูกพันทำได้โดยการส่งมอบทรัพย์ที่จำนำให้อยู่ในความครอบครองของผู้รับจำนำ โดยไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ในส่วนของการจำนองนั้น การนำทรัพย์เข้าผูกพันสามารถทำได้ด้วยการจดทะเบียนต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ และก็ต้องทำ เป็นหนังสือตามแบบนะครับ ข้อสาม สิทธิและหน้าที่ของคู่กรณีแต่ละฝ่ายในการดูแลรักษาทรัพย์ จำนำ เนื่องจากการจำนำนั้นเป็นทรัพย์ที่เป็นหลักประกันการชำระหนี้อยู่ในความครอบครองของผู้รับจำนำ กฎหมายจึงได้กำหนดให้ผู้รับจำนำมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาทรัพย์สินที่จำนำ ส่วนจำนอง เนื่องจากการจำนองผู้จำนองยังคง ครอบครองทรัพย์ที่จำนอง ดังนั้นในการดูแลรักษาทรัพย์ที่จำนองจึงตกเป็นของผู้จำนองนะครับ ข้อสี่นะครับ การบังคับจำนำเนื่องจากทรัพย์ที่จำนำอยู่ในความครอบครองของผู้รับจำนำ ดังนั้นผู้รับจำนำจึงมีสิทธิ์ที่จะบังคับจำนำได้ด้วยตนเอง โดยการบังคับจำนำนั้นจะสามารถทำได้เพียงวิธีเดียวก็คือการขายทอดตลาดในส่วนของจำนองนะครับ เนื่องจากทรัพย์สินที่จำนองนั้นยังคงอยู่ในความครอบครองของผู้จำนอง ดังนั้นในการบังคับจำนอง ผู้รับจำนองต้องฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลบังคับจำนองให้ ซึ่งการบังคับจำนองนั้นอาจทำได้โดยการเอาทรัพย์หลุดเป็นสิทธิ์ หรือการขายทอดตลาดก็ได้ นอกจากนี้ผู้จำนองยังมีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้ผู้รับจำนองขายทอดตลาดทรัพย์ที่จำนองโดยไม่จำต้องฟ้องต่อศาลก็ได้นะครับ ข้อห้านะครับ บทบัญญัติว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ของผู้รับโอน โดยจำนำนะครับ โดยในเรื่องจำนำนั้นจะไม่มีส่วนที่เกี่ยวด้วยกับสิทธิและหน้าที่ของผู้รับโอนทรัพย์ที่จำนำ เนื่องจากโดยลักษณะของการจำนำที่จะต้องส่งมอบทรัพย์ที่จำนำให้แก่ผู้รับจำนำ ดังนั้นทรัพย์จึงไม่สามารถจำหน่ายโอนทรัพย์ที่จำนำให้แก่บุคคลภายนอกได้ ส่วนจำนองนั้น ดังที่กล่าวมาว่าทรัพย์ที่จำนองอยู่ในความครอบครองของผู้จำนอง ประกอบกับจำนองมิได้ให้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์ที่จำนองโอนไปยังผู้รับจำนอง ดังนั้นผู้จำนองจึงสามารถจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์ที่จำนองไปยังบุคคลภายนอกได้ ด้วยเหตุนี้กฎหมายจึงต้องกำหนดสิทธิและหน้าที่ของผู้รับโอนที่จำนองเอาไว้ครับ ในส่วนของข้อหกนะครับ การบังคับชำระหนี้ในส่วนที่ขาดนะครับ ในส่วนของจำนำจำนำนั้น เมื่อได้มีการบังคับจำนำแล้ว ได้เงินไม่พอชำระหนี้ เจ้าหนี้สามารถบังคับให้ลูกหนี้ชำระในส่วนที่ยังขาดได้ แต่ในขณะที่จำนองนั้นหลังจากได้มีการบังคับจำนองแล้ว เจ้าหนี้ไม่สามารถบังคับชำระหนี้ในส่วนที่ขาดเอาจากผู้จำนองและลูกหนี้ได้ต่อมานะครับ หนี้ที่จำนำเป็นประกัน มาตราเจ็ดสี่แปดวางหลักไว้ว่า การจำนำนั้นย่อมเป็นการประกันเพื่อการชำระหนี้กับทั้งค่าอุปกรณ์ต่อไปนี้ด้วยคือ อนุมาตราที่หนึ่งคือดอกเบี้ย อนุมาตราสองก็คือค่าสินไหมทดแทนในการไม่ชำระหนี้ อนุมาตราที่สามค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับจำนำ อนุมาตราที่สี่ค่าใช้จ่ายเพื่อการรักษาทรัพย์สินซึ่งจำนำ อนุมาตราที่ห้าค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่ความชำรุดบกพร่องแห่งทรัพย์สินจำนำซึ่งไม่เห็นประจักษ์ดอกเบี้ยในที่นี้หมายถึงดอกเบี้ยของหนี้ประธานซึ่งอาจเป็นดอกเบี้ยธรรมดาหรือดอกเบี้ยทบต้นก็ได้ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการตกลงของคู่สัญญา หรืออาจจะมีกฎหมายกำหนดไว้โดยชัดเจน แต่ถ้าคู่สัญญานั้นไม่ได้มีการตกลงอัตราดอกเบี้ยกันเอาไว้ ก็ให้ใช้อัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ค่าสินไหมทดแทนในการไม่ชำระหนี้ในที่นี้นั้นหมายถึงค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดจากการที่ลูกหนี้นั้นไม่ชำระหนี้หรือลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ต้องตามวัตถุประสงค์อันแท้จริงของหนี้หรือลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้นะครับ อ่า ค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับจำนำในที่นี้นั้นหมายถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดจากการบังคับจำนำซึ่งผู้รับจำนำสามารถบังคับจำนำได้ด้วยตนเอง โดยไม่จำต้องฟ้องร้องต่อศาล เช่นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการบอกกล่าว การบังคับจำนำค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาดครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อการรักษาทรัพย์สินซึ่งจำนำเช่น จำนำม้าไว้เป็นหลักประกันในการชำระหนี้ ผู้รับจำนำจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลม้าที่รับจำนำไว้ไม่ว่าจะเป็น ค่าอาหารค่ารักษาพยาบาล ในกรณีที่ต้องพาไป พบสัตวแพทย์ ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่ความชำรุดบกพร่องแห่งทรัพย์สินซึ่งจำนำ ซึ่งไม่เห็นเป็นประจักษ์ในที่นี้ หมายถึงนะครับความเสียหายที่ผู้รับจำนำได้รับ จากความชำรุดบกพร่องของทรัพย์สินซึ่งจำนำซึ่งไม่เห็นเป็นประจักษ์เช่น รับจำนำเป็นไก่ชนโดยไม่รู้ว่าไก่ชนเป็นโรคไข้หวัดนกทำให้ไก่ของผู้รับจำนำนั้นติดไปด้วยตายทั้งเล้า การที่ไก่ของผู้รับจำนำตายทั้งเล้านั้นเป็นความเสียหายอันเกิดแต่ความชำรุดบกพร่องของทรัพย์สินซึ่งจำนำซึ่งไม่เห็นเป็นประจักษ์ ต่อมาจะเป็นข้อตกลงในสัญญาจำนำที่กฎหมายห้ามมิให้ตกลงกันก่อน หนี้จะถึงกำหนดชำระนะครับ มาตราเจ็ดห้าหกได้วางหลักไว้ว่าการที่จะตกลงกันไว้เสียแต่ก่อนเวลาหนี้จะถึงกำหนดชำระเป็นข้อความอย่างใดอย่างหนึ่งว่าถ้าไม่ชำระหนี้ให้ผู้รับจำนำเข้าเป็นเจ้าของทรัพย์ที่ทรัพย์สินที่จำนำ หรือให้จัดการแก่ทรัพย์สินนั้นเป็นประการอื่นนอกจากตามบัญญัติทั้งหลายว่าด้วยการบังคับจำนำนั้นไซร้ข้อตกลงเช่นนั้นท่านว่าไม่สมบูรณ์ ซึ่งสาเหตุที่กฎหมายได้บัญญัติไว้ในลักษณะนี้ก็เพราะว่ากฎหมายในเรื่องจำนำมุ่งที่จะให้ความคุ้มครองผู้จำนำมิให้ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากเจ้าหนี้ซึ่งมีสถานะทางการเงินดีกว่าผู้จำนำที่ส่วนมากมักจะเป็นลูกหนี้ซึ่งต้องตกอยู่ในภาวะจำนอม ในขณะที่ทำสัญญาจำนำเพื่อประกันหนี้โดยเฉพาะการกู้ยืมเงินที่เจ้าหนี้อาจอาศัย ความจำเป็นในการที่จะต้องใช้เงินของลูกหนี้บีบบังคับในสัญญาจำนำว่าหากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้ทรัพย์ที่จำนำตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้รับจำนำซึ่งอาจก่อเกิดความไม่ยุติธรรมแก่ผู้จำนำ การจำนำกับโรงรับจำนำ มาตรา เจ็ดห้าเจ็ด ได้วางหลักไว้ว่า บทบัญญัติทั้งหลายในลักษณะ สิบสาม นี้ ท่านให้ใช้บังคับแก่สัญญาจำนำที่ทำกับผู้ตั้งโรงรับจำนำ โดยอนุญาตรัฐบาลแต่เพียงไม่ขัดกับกฎหมายหรือกฎข้อบังคับว่าด้วยโรงรับจำนำ โรงรับจำนำ หมายความว่า สถานที่รับจำนำซึ่งประกอบการรับจำนำสิ่งของเป็นประกันหนี้เงินก็เป็นปกติธุระแต่ละรายมีจำนวนเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และมีความหมายรวมตลอดถึงการรับหรือซื้อสิ่งของโดยจ่ายเงินให้สำหรับสิ่งของนั้นเป็นปกติ แต่ราย แต่ละรายมีจำนวนเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยมีข้อตกลงหรือเข้าใจกันโดยหรือปริยายว่าจะได้ไถ่คืนภายหลังด้วย สำหรับวันนี้กระผมขอขอบคุณที่รับฟังและรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ